Silvergate Liquidation นะครับ อันนี้เป็น breaking news ของ The Block เลยนะฮะ ก็ขออนุญาตอ่านแบบตรงประเด็นเลย ง่ายๆเลย Silvergate Capital นะครับเป็นบริษัทแม่ของ Silvergate Bank นั่นเอง Silvergate Capital Corporation นะครับ said it will wind down นะครับ ย้ำแล้วนะครับ ออกมาเผยแล้วครับ จะ ปิดแถวบ้านเรียกล้มละลายนะครับ จะประกาศล้มละลายแล้วนะ ยอมรับว่าจะ wind down ธุรกิจ แล้วก็ liquidate ตัว Silvergate Bank แล้วนะครับ according to the applicable regulatory process นี่ โดยที่คนที่ออกมาให้ข่าวเนี่ยไม่ยอมเปิดเผย ชื่อนะครับ แต่ว่าวงในแล้วกันอะใช้ว่าวงในเพราะว่ายังไม่ confirm ไม่ได้แต่วงในออก มาย้ำนะ บอกว่า confirm เรียบร้อยแล้วว่าจะ liquidate นะครับแล้วก็จะปล่อยล้มพูดง่ายปล่อยล้มเจ้า Silvergate Bank นะครับ นั่นน่ะสิ น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะ ก็สงสารคนที่ในนี้มีการพูดถึงคนที่ไม่ได้เล่นคริปโต แต่เอาเงินไปฝาก ในแบงก์อ่ะ อันนั้นก็จะถ้าฝากเยอะคุณก็ได้แค่ 250,000 ถ้าฝากเยอะกว่า 250,000 คุณก็จะซวยไปนะครับ แต่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่ไปฝากในนั้นก็น่าจะเล่นคริปโตกันหรือเปล่านะครับ เล่นคริปโตหรือเปล่าถึงได้ไปชอบแบงก์แบบ friendly คริปโตนะ ก็เป็นอัน confirm ประมาณนี้แล้วกัน ไอ้ที่เหลือผมก็เคยพูดในช่องไปหมดแล้วนะ มันเป็นข่าวเก่า เป็นข้อมูลเก่าๆที่เคยเล่ากันอยู่ตลอด แต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้วงในออกมาประกาศบอกว่า จะ wind down แล้วนะครับ เป็น breaking news ของ The Block เลยนะ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวถ้ามัน confirm แบบ 100%เนี่ยคงจะได้เห็น สื่อใหญ่ๆ รายงานกันแบบรัวๆๆๆเลยนะ ว่าจะปิดตัวแล้วจริงๆนะ แล้วคุณก็ต้องไปวิเคราะห์อีกทีนะว่าการปิดตัวเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ งั้นวันนี้มีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายผสมกันนะครับ ข่าวร้ายก็จะเป็นในทิศทางของเฟดที่กำลังจะต้องเฝ้ารอเรื่อง non-farm เรื่องเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเตรียมขึ้นดอกเบี้ยหนักนะครับ แล้วก็มีข่าวร้ายเรื่อง Silvergate มีข่าวดีเรื่องของคดีของ Ripple ที่ดูเหมือนจะชนะ SEC นะ แล้วก็หลายๆจุดก็ดู SEC เพลี่ยงพล้ำไปเยอะอยู่พอสมควรนะ มันก็จะมีทั้งโอกาสแล้วก็มีทั้งวิกฤตนะคุณก็บริหารความเสี่ยงกันให้ดีแล้วกันนะครับCathie Wood ครับ ไปที่ Cathie Wood Cathie Wood จาก ARK Investment มีการ ไม่สนใจนะครับ Silvergate จะล้มก็ช่างมันนะ ไม่เกี่ยวอะไร เธอยังคง ใส่เงินเข้าไปครับ จาก Coinbase Stock อีก ชุดหนึ่งนะฮะ อีกชุดหนึ่ง ครั้งนี้นี่ก็จัดไปประมาณ 700,000 หุ้นนะ Share in 2023 นะก็ ยังซื้อต่อคือไม่สนใจSilvergate จะล้ม Coinbase จะดูดีไหมDCG จะเป็นอะไรไหมแกไม่สนใจนะ แกใส่ต่ออีกเข้าไปนะครับ ก็พยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับ ในวงการเนาะ ก็ประมาณนั้น หยิบมารายงานกันแล้วกัน แกก็ยังคงใส่ต่อ